สวัสดีครับ และนี่คือ 10 อันดับมหาเศรษฐีที่รวยที่สุดในโลกประจำปี 2024 โดยอ้างอิงจากการจัดอันดับของ Forbes และแหล่งข้อมูลอื่นๆ คนแรก เบอร์นาร์ด อาร์โนลด์ผู้ก่อตั้งและ CEO LVMH จากฝรั่งเศส มูลค่าทรัพย์สินประมาณ 233 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ เขาคุมอาณาจักรสินค้าหรูหรา เช่น ลุยส์ วิตตอง และคริสเตียน ดิออร์ 2. อีลอน มัสก์ CEO ของ Tesla และ SpaceX หรือ Twitter จากสหรัฐอเมริกา มูลค่าทรัพย์สิน 195 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ เป็นที่รู้จักจากโครงการสำรวจอวกาศและเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้า 3. เจฟ เบซอส ผู้ก่อตั้ง Amazon มูลค่าทรัพย์สิน 194 พันล้านดอลลาร์ เป็นผู้บุกเบิกในธุรกิจอีคอมเมิร์ซที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงในวงการค้าปลีกทั่วโลก 4. มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก CEO Meta Facebook มูลค่าทรัพย์สิน 177 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ สร้างเครือข่ายสังคมออนไลน์และขยายไปสู่โลกเสมือนจริง Metaverse 5. Larry Ellison ผู้ก่อตั้ง Oracle มูลค่าทรัพย์สิน 150 พันล้านดอลลาร์ Ellison มีบทบาทสำคัญในวงการซอฟต์แวร์สำหรับองค์กร 6. Warren Buffett นักลงทุนชื่อดัง CEO ของ Berkshire Hathaway มูลค่าทรัพย์สิน 133 พันล้านดอลลาร์ บัฟเฟตต์มีชื่อเสียงในด้านกลยุทธ์การลงทุนระยะยาว 7. Bill Gates ผู้ก่อตั้ง Microsoft มูลค่าทรัพย์สิน 128 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ เกตนะครับมีบทบาทสำคัญในวงการเทคโนโลยี และยังทำการกุศลผ่านมูลนิธิของเขา 8. Steve Ballmer อดีต CEO Microsoft และเจ้าของทีมบาสเกตบอล LA Clippers มูลค่าทรัพย์สิน 121 พันล้านดอลลาร์ 9. มูเกส อัมบานีนักธุรกิจอินเดียเจ้าของ Reliance Industry มูลค่าทรัพย์สิน 116 พันล้านดอลลาร์ อัมบานีลงทุนในหลากหลายธุรกิจตั้งแต่พลังงานจนถึงเทคโนโลยี และสุดท้าย 10. Larry Page ผู้ร่วมก่อตั้ง Google มูลค่าทรัพย์สิน 114 พันล้านดอลลาร์ เพจเป็นผู้นำในการสร้างเครื่องมือค้นหาที่มีอิทธิพลระดับโลก สรุปแล้วนะครับ แต่ละคนสร้างความมุ่งมั่นจากการพัฒนาและธุรกิจในหลายอุตสาหกรรม ตั้งแต่แฟชั่นและเทคโนโลยีไปจนถึงการลงทุนและพลังงาน โดย 8 ใน 10 คนในสหรัฐอเมริกา ซึ่งชี้ให้เห็นถึงการเติบโตของอุตสาหกรรมเทคโนโลยีและการเงินในสหรัฐ